ขอบคุณหลายๆนะครับท่านได้ผ่านมากก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับ เงื่อนของอีลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ อิฐก็คือจะเป็นอิฐเบานะครับนี่ เพิ่นสั่งมา นี่นะครับ อิฐเบาอิฐเบานะครับ มันเบามันเย็นนะครับอิฐแนวนี้ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับส่วน บ้านตุ๊กตานะครับแล้วล่ะนะครับทาสีแล้วนะครับเดินไฟแล้วนะครับ ทาสีเดินไฟแล้วนะครับตอนนี้ก็เอาเป็นที่พักคนไปก่อนเนาะนะครับ โอ้ยฮ้อน
เพจอีกที่ล่ะแสนสองแสนกับมันมีอีหยังอีไอโซเชียลนั่นเออคลิปเก่าเฮานั่นแหละ
ของต่อสมมติว่าเขาบอก
โอ้
จ้า
คือเสื้องามแท้ติ๋ม
เสื้อแม่ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official
กุสุมาลำเพลิน Official นั่นดีแม่ติ๋มสวัสดีครับสิจบคลิปจังมาหวัดดีกันนะ
มาเด้อค่ะกินข้าวอิ่มแล้ว
แกงไก่ใส่หยวกแกงหยวกใส่ไก่
แซ่บแซ่บแกงไก่ใส่หยวกกล้วย
ฝีมือแม่วันบ่
ฝีมือแม่มัน
แซ่บแห้งค่ะ
แซ่บแซ่บ
มาบ้านอีหลาอุ๋งอิงถ้าบ่ได้กินแกงไก่ใส่หยวกกล้วยเนี่ย
มาไม่ถึง
มา
มาไม่
เขาเรียกว่ามา
บ่ฮอด
ถึง
ไม่ถึง
แม่ติ๋มเบิดเป็นถ้วยแล้วแม่ติ๋ม
อันนี้ก็เบิดสองถ้วยแล้วคือกัน
กินข้าวจนสั้นเนาะ
เดี๋ยว
ข้าวเย็นซ่า
กินข้าวหวมผ้า อันถ้วยนี่เห็นน้ำต้นวิมลไทยจำอยู่ได้พี่น้องก็เป็นหน่อยเนาะเพิ่นกินข้าวน้ำกัน
พุ่น
คุ้มค่าแห้ง
ผมกัน
สาวน้ำยืนเกือบมาปิดเบิดไปนี่ผู้ใดเว้ยสิมากินเบิดนี่พี่น้องเนาะมาเด้อค่ะ
โอ้พระเอกต้นเพิ่นมาส่งรถสกูตเตอร์บ่
แมนเอารถมาส่งอีหละ
โอ้ตังมาส่งอีหล่าน้อยซื่อๆนี่นะ
เอารถมาส่งอีหละ
เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งหยังอันผู้ใดหมานกะ แล้วแต่ดวงเด้อนี่
พี่น้องซื้อเลย
อยู่ข้อรถนี่อยู่ข้อรถนี่เห็นบ่นี่ข้อรถสกูตเตอร์
ขนาดที่หลาน้อยเฮ็ดจังซี่ซื่อๆเพิ่นก็ถือสาม
272
เดี๋ยวพี่น้อง3 4
ออกใหม่ล่าสุดเลยดินี่
ตัวไหนนะตัวไหนนะ
272
272นะพี่น้อง
โอ้ย
รถใหม่อีหลาอุ๋งอิ๋ง
ตอนแม่นรถก็คือคนเนาะเอาพอ
ไม่หน่อยมาขี่รันแกะหน่อยไปเจ้านี่
โอ้ย
โอ้ย
คงหล่อเนาะ
ก็สั่งเลือกได้คือคน
แม่น้อยมันรันเหรอบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นมา
สั่งเลือกได้คือคนอีหลีนี่
เราก็มั่นใจค่ะเราขี่
272เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เอาทีเดียว
บางทีละใครอยู่พระเอกวัดบอกไม่เห็นนี่ สาวน้ำยืน
จ้า
ข้างพระเอกวัดไม่เห็นเป็นเรื่องอย่างนี้ได้นี่
อันนั้นกวางไปใช้กระถือแล้วหั่น
บอกก็บอกเด้อเบิ่งพระเอกว่าจับปิงปองนั่นล่ะ904ก็ใส่904ค่ะ
บ่ลงเลยบ่903เลยบ่
ปาดเหงื่อเลย
อ่ะ เอาละคลิปนี้เนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณแม่ติ๋มน้ำได้ออกกล้องน้ำนะครับนี่
ขอบคุณค่ะ
นะครับ พอกันคลิปใหม่เนาะมาแรงพอกันอยู่ ห้วยทับทันนะคร
ที่สมจัริงๆหรือบ่กับ
บ